ยินดีกับคู่รักพระนางอีกหนึ่งคู่ค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรมาตามกัน ต้องบอกว่าอีกหนึ่งดาราที่หน้าตาดีคือคุณอ้วนเด่นคุณงามเนตร หลายคนต้องรู้จักเขาเลยค่ะ วันนั้นดาราสาวสวยคนเก่งรวยครบเครื่อง นักร้องระดับตำนาน เธอคนนี้ก็คือสาวแกนที่หลายคนรู้จักค่ะ หากใครติดตามจะทราบดีว่าทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมาหลายปีนะคะ แล้วก็มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้ติดตามกันอยู่เรื่อยเป็นคู่อีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ นานมาแล้วกว่า 5 ปีกับความรักของเขา ล่าสุดเด่นคุณให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวความรักว่า ในการแต่งงานตอนนี้คือยังไม่พร้อมมีความสุขดีที่ได้ออกไปทำงานถ่ายละครไปทำสิ่งต่างๆ ยังไม่พร้อมมีครอบครัว ต่างคนต่างทำงานไปก่อน ชีวิตน่ะมันยังปุ๊บปับไม่ได้ คือเด่นคุณยังกล่าวว่าเด่นคุณก็พูดชัดนะคะ ทุกคนในประเด็นนี้หากใครติดตามเป็นแฟนคลับคงจะทราบดีว่าทั้งคู่ตอนนี้กำลังตั้งใจในการทำงาน ส่วนในเรื่องครอบครัวก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตไป ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ค่ะ